นี่ค่ะทุกคน ใครชอบงานแบบนี้บ้างคะ จะเป็นงานขวดแก้วนะคะ ซื้อมาจาก Shopee ค่ะ ตรงนี้เป็นแก้ว ตรงนี้เป็นช้อน ที่สามารถดึงออกได้ด้วย เผื่อว่าใครไม่อยากจะใช้ช้อนนะคะ แล้วก็ปิดฝา ตัวฝาเป็นพลาสติก รุ่น PVC แข็งค่ะ ตรงนี้เห็นไหมหล่นไม่แตก เวลาเราจะใช้ช้อนเราก็เสียบเข้าไปนะคะ เสียบแน่นด้วยค่ะ แล้วเราก็ตักพวกเครื่องปรุงได้นะคะสำหรับใส่อะไรบ้างเอ่ย พวกงานผงๆนะคะ จะเป็นซีเรียลก็ดี หรือว่าจะเป็นชากาแฟและน้ำตาลเครื่องปรุงได้หมดเลยนะคะ ซื้อมาแค่บาทเดียวค่ะ ขอขายตอนนี้นะคะ 10 บาทค่ะ ขาย 10 บาทก็จริงอะกำไร 900% เลยหรือเปล่าคะ กำไรเรียกว่า 900% เลยนะคะ โอ้โห ต้นทุน 1 บาทขาย 2 บาท ก็เรียกว่ากำไร 100% แล้ว ถ้าเกิดขาย 10 บาทเนี่ยเราได้กำไร 900% เลยนะทุกคน แต่ทีเนี้ยใครจะซื้อเราล่ะ ในขณะที่ขนส่งมันราคา 35 บาท ทุกคนจะต้องจ่ายในราคา 45 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำเก็บไว้ใช้เองเถอะ <laughs> ดีใจค่ะได้ของถูก ได้ของดีด้วย happy จริงๆเราไม่ได้อยากขายราคาอยากเอามาอวดเฉยๆ ไปแล้ว บ๊ายบาย